กติกาก็คือให้นักเรียนเรียงภาพใต้ข้อความนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับนี่คือเครื่องเป่านะครับนะแบบนี้ เตรียมนะครับ นะ ให้นำภาพตรงนี้นะมาต่อนะครับเรียง ให้เป็นประเภทนะครับดีดสีตี นะครับเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ไป ใครเสร็จแล้วเฮใครเสร็จแล้วเฮ ใครเสร็จก่อนเฮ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  ใครเสร็จก่อนเฮใครเสร็จก่อนเฮ โอเคมีถูกอยู่หมู่กลุ่มเดียวนะครับมีถูกอยู่กลุ่มเดียวนะครับนั่นก็คือเครื่องตีมีอะไรบ้าง มี ของวงนะครับมีระนาดเอก มี กองยาวกองสองหน้าระนาดทุ้มกองแขกนะครับ กลุ่มที่3ชนะไป